นี่ก็คือหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรักของผมนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เป็นจำนวนมากมายเด้อพี่น้อง เต็มไฮ่นี่มีแต่ลูกหอยเชอรี่เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่ทุกวันนะครับ น้ำมันจะลด น้ำมันลดนะครับ แต่หอยก็ยังไม่ตายนะครับพี่น้อง นี่มันยังรอการเติบโตอยู่เรื่อยนะครับ ลูกเล็กๆ มันมีเยอะนะครับ ผักนะครับ นี่เอามาให้เพิ่นนะครับ คือข้อดีคือเรามีโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ใช้กับปั๊มน้ำซับเมอร์นะครับพี่น้อง เลี้ยงหอยเลี้ยงปลา มื้อนี้ผมก็จะมาขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อเพิ่มนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเหมือนเดิม ทุกคน นี่ก็คือบ่อปลานะครับ ที่เราขุดไว้แต่ปีกาย สภาพมันก็จะตื้นเขินนะครับ เพราะมันถมลงไปเรื่อย ถมลงไปเรื่อยๆ เราจำเป็นต้องมาขุดใหม่เด้อพี่น้อง ที่เราจะขุดนี่ก็คือ ตรงนี้ครับ ต่อไปนี่ครับ ให้มันต่อระหว่างบ่อนั้นกับบ่อนี้นะครับ บ่อนั้นบ่ทันปล่อยปลาอยู่ คือเราเอาปลาออกหมดแล้ว เหลือแต่จะเอาลูกมันมาปล่อยนะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ มีน้ำตลอด เราจะขุดตรงนี้นะครับ ขุดด้วยอุปกรณ์ นี่นะครับ สองอย่าง จอบกับพลั่วนะครับ สองอย่าง ค่อยๆ ขุดไปนะครับ หวังว่ามันจะเสร็จนะครับ หวังว่ามันจะได้นะครับ ก็จะเอาลึกประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมา ไม่เอาลึกมาก เวลาจับปลาจะได้จับง่ายนะครับ ที่เราจะขุดนี่นะครับ เพราะว่า ผมมีน้ำตลอดปีเด้อครับพี่น้อง ก็คือเรามีแผงโซลาร์เซลล์ครับ ปั๊มน้ำเสมอนะครับ บ่อบาดาลนะครับ ดูดจากบ่อบาดาลนะครับ มีบ่อบาดาล ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาทิ้งไว้ที่ หน้าไฮ่นี่แหละครับ หน้าไฮ่นี่ก็จะ เลี้ยงหอยนะครับพี่น้อง ที่ผมถ่ายให้เบิ่ง หอยมีทุกจุดนะครับ เป็นหอยตัวเล็กๆ หอยเชอรี่ เป็นลูกมัน เยอะแยะเลยนะครับ มันฝังตัวอยู่ในดินนะครับ ก็มีนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับพี่น้อง นี่เด้อครับ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ ที่ ผมจะขุดนี่ก็เพื่อว่าจะเลี้ยงหอยนะครับ หลักๆ คือจะเลี้ยงหอย เลี้ยงปลา แล้วก็เป็นที่พักน้ำไว้นะครับ ไว้ ทำเกษตรด้วยนะครับ ก็ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เป็นหอยเชอรี่ แพร่พันธุ์ง่ายมากครับ แต่ผมก็จะมีวิธีป้องกันไม่ให้มันออกไปที่อื่นนะครับ เพื่อไป รบกวนนาข้าวหรือไปรบกวน นาของคนอื่นนะครับ พื้นที่ของคนอื่น ผมก็จะล้อมด้วยผ้าแยงไว้นะครับ มันก็จะไม่ออกไม่ได้นะครับ ก็การปล่อยน้ำก็จะมีท่อระบายน้ำนะครับ ก็จะมี ตัวกรองอย่างดีนะครับ ไม่ให้มันออกไปได้นะครับ ส่วนหนึ่งมันก็ออกไปอยู่นะครับ ตัวเล็กๆมัน ก็จะมีนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่นี่นะครับพี่น้อง ถ้ามันมีน้ำมันก็จะ อาศัยอยู่นี่นะครับ เจริญเติบโตอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งผมกะว่าจะเลี้ยงมัน เป็น สัตว์เศรษฐกิจนะครับ หอยเชอรี่นะครับ พี่น้อง จะเริ่มขุดบ่อตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับ มาเริ่มขุดกันเลยพี่น้อง นี่ก็คือพื้นที่นะครับ ที่ผมจะขุดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับว่า ผมจะขุดได้หรือเปล่านะ ผมจะทำบ่อปลานะครับ ขุดด้วยมือนะครับ ใช้จอบกับพลั่วสองอย่าง ครับทุกคน ที่เราจะขุดนี่ก็คือ ขุดประมาณ 2 คูณ 2 คูณยาวไปเลยนะครับ หน้ากว้างมัน 2 เมตรนะครับ ไม่เอาเยอะมากนะ มันจะไม่เสร็จนะครับพี่น้อง ยาวไปเกือบถึงนู่นเลยนะครับ บ่อนู่นเลยนะ เกือบถึงครับ แต่ไม่เอาถึง เอาเป็นทางเดิน ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ บ่อนี้ กว้าง 2 เมตร ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับพี่น้อง ตะเว็นมันก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามันจะค่ำแล้วนะครับ การขุดบ่อของผมนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ นี่ ได้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ กว้างเมตรกว่า พรุ่งนี้เอาใหม่ครับ พรุ่งนี้เอาใหม่